รวมจิตใจของตนให้อยู่แน่อย่าให้ใจมันพุ้งซ่านไปทางอื่นเวลานี้เป็นเวลาที่เรามาพร้อมเพียงกันเพื่อฝึกจิตใจให้มันตั้งมั่นลงไปต่อผู้สนร,รมเมื่อเรามาปฏิบัติบูชาองค์สมเด็จพระธรรมมาสัมมุเจ้มมาผู้กเกิดในโลก กัทั้งพระธรรมและพระสงฆ์สาวกของพระภูมิมพภาคเจ้าที่ท่านปฏิบัติดีปฏิบัติชอบแล้วพวกเราพยายามดำเนินตามรอยของพระองค์ท่านด้วยความไม่ประมาทอย่างนี้จึงคือเป็นการปฏบิบัติบูชาบูชานั้นมีอยู่สองอย่าง อามิตรบูชาหนึ่งได้แก่การบูชาด้วยอามิตรคือสิ่งของเช่นดอกไม้ถุกเทียนของหองงมต่างๆนี่เรียกว,ว่าอามิตรบูชาปฏิบัติบูชาได้แก่การปฏิบัติตามคำคำสังสอนของพุทธ,ธเจ้าให้เต็มความสาม,มารถ ไม่เห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า้าไ่เลือวิสัยจริงๆแล้วไม่ถอยไม่เห็นแก่ความสุขตัวรัางตัวคราวเช่นสุขในการหลับการนอนสุขในการบริโภคอาหารสุขในการเพลิดเพลินในหมอรสภกเงินต่างๆโมนี่สำหรับผู้ฝึกฝนจิตใจแล้ว มันก็ต้องเว้นจากความสุขเหล่านี้เรียกว่าไม่ติดอยู่ในความสุขเหล่านี้ถึงแม่จะได้รับก็ไม่ติดเราจะพบความเพลิดเพลินในมหมอนศพพบกันในก้อนรำขับร้องตา่างๆอันนี้ไม่ควรจริงๆสําสำหรับผู้ปฏิบัติทางจิตใจมุ่งความสงบเป็นที่ตัง้งความสงบกับความเพลิดเพลินมันกบกลงกันข้าม ผู้ใดชอบกับความเลิดเพลินคนนั้นเท่ากับว่าชอบกับความทุกข์นั่นเองแหละเพราะความเลิดเพลินนั้นมันเป็นเหยื่อล่อให้ติดอยู่ในทุกข์คือมันเป็นเหยื่อล่อให้จิตด,ดวงนี้นะติดห้องอยู่ในโลกอันนี้เทียวเกิดเทียวตายอยู่ในโลกนี้ไม่รู้จัจบจับทิ้น ก็เพราะความเพลิดเพลินนี่แหละเป็นมูลเหตุัต์ทั้งหลายจะได้คล่องอยู่ในโลกนี้ผู้ใดชอบความสงบก็เพิกปฏิบัติไปเพื่อความสงบทางจิตใจผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติออกจากโลกนี้มองเห็นโลกนี้เต็มไปด้วยความวุ่นวายยุ่งเหยิง มีการอิจฉาพยาบาทเหียดเรียนซึน่งกันและกันได้รู้จักให้อภัยต่อกันและกันเอาตํานองว่าปลาใหญ่กินปลาเล็กอันนี้มันมีอยู่ในโลกนี้หาได้ผมไปนักปราชญ์ผู้มีปัญญาท่านพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้วก็จึงได้เหนื่อยหน่าย ไม่ปรารถนาที่จะมาเกิดในโลกนี้อีกก็จึงภาวนาเข้าไปใช้ปัญญาสอนจิตให้ปล่อยให้วางขันทั้งห้าอันนี้ไปเรื่อยๆเมื่อใจปล่อยวางขันธ์ห้านี้ได้ก็เป็นอนว่าจบลงเลยไม่ต้องมาเกิด อาศัยขันห้านี้อีกต่อไปถ้าผู้ใดยังไม่ดำริตรีตองที่จะรงจะวางขันท้านี้ผู้นั้นก็ชื่อว่าเป็นผู้ไม่อยากหนีจากโลกนี้อยากมาเกิดอยู่ในโลกนี้อีกเมื่อมีเกิดขึ้นมาแล้ว มันก็มีแก่มีเจ็บมีตายเป็นกฎธรรมดาอยู่อย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรามาผู้มีปัญญาทั้งหลายท่านพิจารณาเห็นอย่างนี้แหละท่านจึงเบื่อหน่เพราะว่าเกิดมาแล้วมันก็ไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนชีวิตนี้พราแต่ให้มาห่วงมาอะไรเป็นทุกข์เฝ่า อยู่ไปอยู่ไปความแก่ก็บีบพันเข้ามาร่างกายนี้ก็ทุดโทมไปนั่งก็ไม่เป็นสุขนอนก็ไม่เป็นสุขยืนเดินอะไรก็ไม่เป็นสุขเพราะร่างกายนี้มันทุดโทมมันอ่อนแอไม่แข็งแรงเหมือนเมื่อยังหนมสำหรับผู้ที่ไม่ประมาทที่นานดูร่างกายนี้ ให้ละเอียดถีท่ทวนเข้าไปแล้วมันถึงได้เบื่อหน่ายกันคนมัวเมาคนหลงกัไม่ได้คิดหรอกเมื่อเวลายังหนุม่มยังแน่นิเอ็นสามสอบออกสามวาไม่คิดว่าตนจะเกจะตายง่ายก็ส่งใจให้พเพลินไปตามรูปเสียงกลิน่นรสเครื่องสัมผัสอันเป็นที่น่ารักใคร่พอใจต่างๆ อันนี้นับว่าเป็นภัยอันตรายต่อชีวิตยอย่างยิ่งบุคคลจึงไม่ควรที่จะมัวเมาประมาทควรพากันสำรวมจิตใจเข้ามาภายในให้มาตั้งสงบนิ่งอยู่ภายในเมื่อใจสงบนิ่งไปแล้วจึงหยิบยกเอาเรื่องต่างๆวันนี้มาพิจารณา มันก็เห็นแจ้งเกิเห็นโทษของมันคำว่าเห็นโทษนั่นเช่นอย่างขันห้าอย่างนี้นะโทษของขันห้าก็คือความไม่เที่ยงไม่ยั่งยืนนั่นเองเนี่ยความบอกไม่ได้บังคับไม่ฟังไม่เป็นไปตามใจหวังนั่นแหละคือโทษของขันห้าไม่ใช่อื่นไกลอะ่ะ อันธรรมดาดวงจิตเนี่ยม,มันมันมาอาศัยอยู่ในขันหานี้แล้วมันก็ต้องการอยากจะให้ขันหานี้ยั่งยืนไปตลอดอนานาการนู่นเลยไม่ต้องการในขันหานี้มันแตกมันดับนี่ความมุ่งหมายของจอิตอะแต่ว่ามันไม่เป็นไปตามความมุ่งหมายเพราะกฎธรรมดามันไม่เป็นอย่างนั้น กดธรรมดามันมีอยู่ว่าจริงใดเมื่อมีความเกิดขึ้นเป็นเบื้องต้นแล้วก็ย่อมแปรลลวนในถ้ำกลางแล้วก็แตกดับในที่สุดนี่กฎธรรมดาของโลกอนิวัติอันนี้มนันเป็นอยู่อย่างนี้เพราะฉะนั้นแต่ผู้มีปัญญาทั้งหลายท่านจริง ร้อนใจนี้ให้ปล่อยให้วางขันหน้าอันนี้ไม่ถือมั่นว่าเป็นเราเป็นเขาเป็นตัวเป็นตอนเพราะการถือมั่นไร้จะนั้นมันเป็นทุกข์ทุกข์จริงจริงเลยเมื่อขันห้านี้มันวิบติแปรปรวนไปจิตที่หวงขันหน้าอย่นี้มันก็เป็นทุกข์นะเดือดร้อนนะทั้งกลัวตายด้วยทั้งไม่อยากพลัดาพากจอากปจากอากนาอันนี้ไปเลย เมื่อเด็กเกิดมาแล้วได้มีความยินดีพอใจอยู่กับรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัสต่งสางๆในโลกนี้ที่เขาประดับประดาตกแต่งไว้หรือเขาเอาวางไว้จำหน่ายขายอยู่ตามร้านต่งางๆด mm ูแล้วเมื่อเห็นเขาแล้วก็อยากได้ก็พอใจโดยคิดว่าแม้โลกนี้สีวิไลจริงๆ น่าอยู่น่าอาศัยจริงๆถนนนุนทางก็ราบเรียบอาคารบ้านท่องก็สวยงามอบุคคลผู้ไม่มีปัญญาแล้วไปเห็นเอาประดับป,ประดาตกแต่งพัฒนาขึ้นมาแล้วแล้วก็หลงสำคัญว่าโลกนี้เป็นสวรรค์ไปจิตใจก็คล่องอย่างนั้นแหละ ยินดีกับโลกนี้อย่อยางนั้นอันนี้แหละเหตุปัจจัยที่จะให้จิตใจของคนเราเนี่ยละจากร่างอันหนึ่งแล้วก็ไปสู่ร่างอีกร่างหนึ่งอย,อย่างนี้ร่ำไปเพราะว่าใจนี่แหละมันสำคัญจิดคิดว่าโลกสงสารอันนี้น่าอยู่น่าอาศัยแท้ที่จริงแล้วมันไม่ใช่เป็น สิ่งที่น่าอยู่อาศัยอะไรเลยแต่มันี่น่าอยู่ไงแล้วมันไม่เที่ยงเกิดมาแล้วไม่ทันไรคนเก่ก็ตามมาแล้วปรากฏว่าร่างกายสังขารนี่กับทุดโทมไปเป็นบางสิ่งบางอย่างไปก่อน้าหูไม่เสียตาเสียอามัว อย่างนี้แหละเนื้อตาหูดีตาดีเอาผมกันงอกอย่างนี้นเอ่อถ้าผมไม่งอกเอาฟันหลุดฟันร่อนไปในทันเท่าแก่ชรลาฟันหลุดไปหมดแล้วก็มีบางคนน่ะหรือไม่เท่านั้นก็มีโรคภัยไข้เจ็บอันร้ายแรงมาเบียดเบียนเอา ในสวัยทุกเวทนาอยู่นั้นก็ทั้งหมดนี้มันก็เป็นลักษณะอย่างพอไม่เที่ยงของสรรพสิ่งทั้งหลายในโลกนี้ทั้งที่มีวิญญาณคลองก็ดีไม่มีวิญญาณคลองก็ดีมันก็ล้วนแตเ่เกิดขึ้นมาเป็นเบื้องต้นแล้วก็แปรกลวนในถาำกลางก็แตกดับในที่สุดทั้งนั้นเลย เมื่อเป็นเช่นนี้บางคนก็คิดวา่าภาวนาลงไปแล้วมันคงไม่ตกวางไม่ลงจะทำยังไงอ่ะเมื่อวางไปแล้วมันยังกลับมายินดีมันอีกอยู่ยังกลับมาเสียใจเศร้าโศกเวลามันวิบัติแปรผันอยู่ไม่สามารถจะระงับความโกเศร้าเสียใจต่างๆได้แล้วจะทำยังไงอ่ะก็จะทำยังไง ก็พยายามสอนจิตใจเข้าไปเรื่อยๆสินี่แหละึคือว่าเป็นผู้มีบุญน้อยอ่ะถออำนาจกิเลสไม่ได้อย่างนี้แหละเพราะฉะนั้นอย่าประมาทในการสั่งสมบุญกุศลเออใช้ปชัญญาสอนจิตใจเข้าไปเพราะว่าบุญน้อยนั้นจิตใจก็กําลังน้อยกําลังอ่อนมันจะสู้กับกำลังของกิเลสอันมีประมาณ มากนั้นไม่ได้เ้ื่คคิดได้อย่างนี้แล้วก็ร้อนใจรุ่นให้ทำความพอใจในบุญในคุณเข้าไปคุณพระรัตนารกลยอย่างนี้ต้องมั่นนึกถึงและก็มั่นทำความเคารพความเลื่อมใสพอใจอย่างยิ่งเมื่อไดประคุณทั้งสามนี้มาเป็นที่พึ่งในใจอย่างสูงขึ้นไปแล้วก็ใจมีกำลังเข้มแข็งจะากไม่หวั่นไหว ต่อสังขารอันแปรปรวนไปนั้นแล้จะไม่หลงเพืเพ่อคนโมเมากับสังขรารร่างกายที่มันเป็นปกติถูกไปโดยจะต้องรู้ว่าสักวันหนึ่งมันก็ต้องแปรปรวนแน่นอนร่างกายอันนี้ไม่ใช่ว่ามันจะเป็นหนุ่มเป็นสาวเปล่งปังอย่างนี้ร่ำไปเราก็รู้กันเห็นกันอยู่แล้ว ผู้ที่เกิดก่อนเราเห็นมารดาบิดาลุงป้าน้าอาทั้งหลายหมู่นั่นท่านเกิดก่อนเราร่างกายท่านก็ทุดโทไม้เราเห็นอยู่แล้วจะไหนล่ะจึงจะไม่พิจารณากันเห็นก็เห็นไปเปล่าๆคนส่วนมากไม่ได้พิจารณาไม่นึก,กว่าตนจับ คงเป็นอย่างนั้นเหมือนกันเออไม่ได้เตือนตอนเลยเห็นแล้วก็แล้วไปเฉยๆนี่แหละแล้วก็ไม่ได้นึกถึงว่าก็เพาะบุญน้อยนี่แหละเกิดมาในโลกนี้อายุก็สั้นพราะบุญน้อยหมดบุญแล้วกว็าตายคนเราน่ะเป็นอย่างนั้นดังนั้นแหละ ลงสั่งสมบุญกุศลให้มากไว้นี่ก็สอนใจตัวเองเข้าไปเรื่อยๆอย่างเนี้ยเมื่อพิจารณาเห็นก็มไม่เที่ยงแท้แน่นอนของขประสังขารน,นั้งหลนังกล่าวมา <c oughs> อันคนเราเนะี่ยมันไม่รู้รู้ทางอย่างนี้เนยมันถึงได้ประมาทัวเมาไปถ้ารู้ว่า การสั่งสมบุญนี่นำมาซึ่งความสุขจริงการสั่งสมบาปนำมาซึ่งความทุกข์ถ้ามันรู้ชัดๆอย่างนี้ล่ะมันก็เว้นบาปได้เลยแล้วก็สั่งสมบุญกุศลได้เต็มที่เลยแต่มันไม่เคยคิดคนส่วนมากเนี่ยไม่ได้คิดอย่างนี้เลยบางคนมันถึงได้ทำบาปบุญก็ทำบาปก็ทำอย่างนี้แหละ ถ้าว่าเป็นพวกคิดได้อ่านออกดังอธิบายมานี่แล้วมันก็ยังเหลือแต่บุญเท่านั้นาเนี้ยบาปนั้นจะต้องถ้าจัดกันให้หมดไปเลยเพราะว่าเมื่อเราไม่ชอบมันแล้วเราเราไม่ทำมันอ่ะมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ในบาปทั้งหลายอ่ะอย่างนี้นะถ้าขอให้ใจนี้ไม่ชอบได้อย่างเดียวแล้วทิ้งได้เลย อันนี้ใจมันชอบมันอยู่เมื่อใจชอบแล้วมันก็ต้องใช้กายทำใช้วาจาพูดไปในสิ่งที่เป็นบาปเป็นโทษต่างๆนี่ผู้นั้นกำลังสะสมเหตุแห่งทุกในเกตตัวเองอยู่ก็ไม่รู้ตัวอะไรอย่างนี้แหละผู้ใดท่านรู้ตัวท่านก็เวนก็ไม่ทำไม่พูดสิ่งที่เป็นบาปเป็นโทษต่างๆมีฆ่าสัตว์เป็นต้น นังที่เคยอธิบายมาแล้วบ่อยๆเรื่องการทำบาปมันก็ไม่นอกเหนือไปจากการเบียดเบียนซึ้งกันแลกกันนี่แหละการทำบาปขอคิดเอาโดยสรุปอย่างนี้ก็แล้วกันการเบียดเบียนกันแลกกันบางคนก็ว่าอ่ะการดื่มเหล้ามาสุรานั่นไม่ได้ไปเบียดเบียนใครทำไมถึงเป็นบาปมันไม่ไม่เบียดเบียนยังไงอ่ะ การเบืยดเบียนกันในโลกอันนี้เป็นวนมากนั้นมันก็เกิดมาจากการดื่มเหล้ามืนเมาจนลืมสติจนลืมตัวประคองจิตตัวเองไว้ไม่อยู่เมื่อมีใครมากระทบกระทั่งเขาหน่อยพ็โกรธเป็นพื้นเป็นไฟลงมือประหัตประหารผู้อื่นได้เลยเนี่ยอย่าว่าแต่คนธรรมดาสามัญเลย แต่พ่อแม่ของตัวเองก็ยังฆ่าได้ลูกของพ่อของแม่บางคนนะเป็นอย่างนั้นมันเกิดจากความเมานี่แหละเมื่อมันเมาเมามากๆแล้วมันก็ส่งเสริมความโกรธที่ให้หนาแน่นขึ้นไปเรื่อยๆเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยนักปรา์ผู้มีปัญญาทั้งหลายท่านจึงเว้นจากกรรมทั่วทั้งหลายเหล่านี้แม่ จะไม่สมบูรณ์พูนถุ้วยสมบัติเข้าของเงินทองมากมายอะไรก็ตามบุคคลนั้นสามารถเว้นจากบาปการรมเหล่านี้ได้ในเมื่อตนต้องการอยากจะเว้นนะไม่ไม่มีการอ้างน้นอ้างนี้อะไรเลยเมื่อพิจารณาเห็นว่ามันเป็นบาปเป็นกรรมนำทุกข์นำโทษมาให้อย่างนี้เราก็เว้นเอาเลยทีเดียว สิ่งใดเป็นบาปเราก็ไม่ทําไม่พูดแต่แล้วมันก็หมดเรื่องกันบางบาปบางอย่างมันก็เกี่ยวกับอาชีพอย่างว่านั่นแหละสาหรับผู้มีปัญญาแล้วอาชีพอะไรมันเป็นไปเพื่อบาปเพื่อโทษเขาก็เวน้นเขาก็พยายามจะแย่งหาอาชีพที่มันไม่เป็นบาปเป็นกรรมเป็นเวรน,นั้นคนคนไม่มีปัญญาเนี่ยมันไม่รู้จัก เว้นไม่ทราบจะเว้นไปยังไงตนมีความรู้เพียงเท่านี้เช่นชาวประมงอย่างนี้นะตนมีความรู้แต่เพียงการจับตัดน้ําไปขายเลี้ยงชีพอย่างนี้แล้วจะไปทําอย่างอื่นก็ไม่ถนัดเพราะไม่ได้ฝึกฝนอบรมมาในวิชาแขนงอื่นๆก็มันหลงเข้าใจผิดตั้งแต่บเบื้องต้นนั่นแหละ เราไปคิดว่าอืไปเป็นชาวประมงเนี่ยมันจะหาเงินได้ง่ายดีเมื่อจับตัดได้วันไหนก็ต้องได้เงินวันนั้นเลยแล้วก็ได้กินอิ่มท้องจะด้วยแล้วมันไม่นึกถึงออกการไปทําลายชีวิตของสัตว์อย่างนี้นสัตว์ทั้งหลายมันเดือดร้อนไหมเมื่อได้คิดแล้วสัตว์ทั้งหลายมันกลัวตายไหมแล้วตัวเองล่ะกลัวตายไหมมันไม่ได้นึก ก็บครวอะไรหรอกคนเราส่วนมากเราถือเป็นธรรมดาเลยการฆ่าสัตว์ชีวิตนี่แต่บางคนก็มีวามเห็นว่าอย่าไปฆ่าคนก็แล้วกันฆ่าสัตว์ัจฉานเอามาทาเป็นอาหารนี่ไม่เป็นบาปหรอกอย่างนี้บางคนก็เห็นไปอย่างนี้เห็นอย่างนี้เียกว่าไม่ได้เอามาเอาความเห็นสนไปเทียบกับคําสอนของพระพุทธ,เ,ธเจ้าเท่ากับว่าบุคคลผู้นั้นไม่ ไม่นับถือพระพุทธเจ้านั่นเองเนี่ยไม่นับถือพระปัญญาศัตรูของพระพุทธเจ้าก็พระพุทธเจ้ารัสรูแจ้งเต็มตลอดเรื่องบาปบุญคุณโทษแล้วนี้จะทําไมจึงไม่ไม่คิดตัวบ่างนิไม่คิดเพราะอาวิชชาสหานั่นแหละครอบงำจิตใจอย่างรุนแรงคิดไม่ได้อ่านไม่ออกเลยนี่ เพราะนั้นผู้ใดมีโอกาสได้ฝึกผลอบรมตนผู้นั้นจึงคือว่าเป็นลาบอันประเสริฐโดยแท้ผู้ใดไม่ยินดีที่จะฝึกผลอบรมตนให้ความบําติของตอนเป็นไปตามธรรมตามวินยัยตาสอนของพระุทธเจ้าผู้นั้นได้ชื่อว่าเป็นคนอาภัพ เป็นคนที่เรียกว่าไม่ไม่สามารถที่จะทำความดีให้งอกงามเจริญขึ้นในตนได้นี่แหละท่านจะได่บอกเป็นคนอาภัพหนึ่งผู้ที่เป็นพัพพรบุคคลนั่นะเป็นผู้มีความสามารถดังขอบุญกุศลประพฤติคุณงามความดีให้เกิดมีขึ้นในตนได้ แน่ขึ้นชื่อว่าความดีหรือว่าบุญกุศลแล้วมันจะยากลําบากเข้าใดก็ไม่ยน่นย่อท้อถอยยินดีทำมันยังวันยังขําไรยขึ้นชื่อว่าบาปแล้วมันจะสะดวกสบายยังไงก็ไม่ทำเพราะมันนำมาซึ่งความทุกข์ในภายหลังไม่ใช่พอทำบาปงลงเลยมันจะเป็นทุกข์ปัจจุบันตันดวนั้นไปเลย มันฆ่ามันเป็นอย่างนั้นแล้วมนุษย์ก็จะเขะตขการณยแต่อันนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นมันจะไปฆ่าตดัดชีวิตไปตามไปฆ่าผู้ฆ่าคนก็ตามฆ่ามาแล้วก็เฉยสบายอยู่งั้นเลยเหมือนเขาไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอย่างนี้รายละเอที่คนเราจะเลินเลอ่อประมาทเพราะว่า รมที่ทํานั้นมันยังไม่ให้ผลก่อนมันยังไม่ให้ผลในปัจจุบันนี้ก่อนทั้งนี้เพราะอะไรอะ่ะก็เพราะว่ากรมอย่างอื่นยังให้ผลต่ออัตภาพร่างกายนี้อยู่เช่นบุญกุศลที่ทํามาแต่ก่อนนั่นน่ะมันยังให้กําลังให้ผลอยู่อย่างนี้นะผลบุญนั้นยังไม่หมดเพราะฉะนั้นผลบุญเหล่านั้นแหละรักษาชีวิตไว้ รักษาจิตใจไว้นี่ยอมให้บาปกรรมที่ทําในปัจจุบันเนี่ยมันทาให้ผลก่อนเพราะว่าบุญกุศลที่ทํามานั้นก็มีสิทธิ์ที่จะให้ผลแก่ผู้กระทาเต็มที่มันเป็นอย่างนี้คนธรรมดาของโลกอันเนี้ยดังนั้นน่ะผู้ใดมาพิจารณาเห็นโทษของบาปของกรรมต่างๆอนนี้นะ ก็ให้พึ่งพยายามสังวรระวังอธิษฐานใจละเว้นแล้วก็พยายามละเว้นสวนที่ร่วงล่ำกระทำมาแล้วพยายามสังวรระวังไม่ให้บาปเกิดขึ้นในใจต่อไปอีกโดยมาพิจารณาเห็นอัตภาพร่างกายนี่แหละว่ามันไม่เที่ยงเป็นทุกข์ทนได้ยากมันเป็นอนัตตาใ่ใช่ของเราจริง mừng khắp mới đây tham